สามพฤติกรรมที่เสี่ยงมะเร็งในช่องปาก ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะครับ ลดละเลิกโดยด่วนครับ อย่างแรกการสูบบุหรี่ ทั้งสารเคมีและก็ความร้อนจากการสูบบุหรี่นะครับ ไปทำลายเซลล์ทั่วไปในช่องปาก และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็งได้ง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ปกติ หรือบุหรี่ไฟฟ้ามีความเสี่ยงสูงทั้งคู่นะครับ อย่างที่สอง แอลกอฮอล์ทุกๆชนิดครับ แอลกอฮอล์เนี่ยจะไปทำลายเซลล์ที่ดี แล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคืองเนื้อเยื่อในช่องปากได้ ซึ่งก็ไปกระตุ้นให้เกิดโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นได้เช่นกันครับ หมากพลูหรือว่ายาเส้นครับ ที่เคี้ยวเรารู้สึกว่ามันตื่นมันมีพลังนั่นแหละครับ เคี้ยวโดยตรงในช่องปากเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งเลยเนี่ยอันตรายสุดๆไปเลยครับ เพราะว่ามันมีสารก่อมะเร็งอยู่ในนั้นเยอะมากครับ เดี๋ยวสรุปสั้นๆนะครับ บุหรี่แอลกอฮอล์ยาเส้น รวมถึงถ้ามีแผลในช่องปากนานกว่า สอง อาทิตย์เนี่ยให้สังเกตและรีบพบแพทย์ครับ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งครับ แต่ถ้าเราเจอรอยโรคพวกนี้ในระยะแรกๆนะครับ สามารถรักษาได้ง่ายๆเลยครับ